คลิปนี้คอมเมนต์มาจากคุณอา คุณนายตำรวจนะคะ คุณอาบอกว่าอยากฟังบ่าวเมียป๋า หนูบ่สันทัดของลาว หนูก็เลยสิจัดของจินตหรา พูนลาภให้ รับฟังนะคะคุณอา ขอให้มีความสุขกับการกักตัวอีกห้าวันแล้วก็รอดแล้ว โควิดไปเลย <laughs> สู้ๆ เมียอ้ายป๋าน้องอาสาซ่อมใจ ฮักโตอ้ายลูกสองยังดูหล่อ เมียเก่าอ้ายถิ่มได้จั่งใดเล่าน้อ หรือเขาพ้อตัวเลือกใหม่ที่ดี น้องบ่แคร์ดอกแค่คำคนซา พร้อมสิมาเบิ่งหัวใจเต็มที่ สาวอย่างน้องพ่อแม่หรือก็มี แค่โตพี่ไปขอท่านก็พอ ย้านแต่โตน้องบ่งามคือเมียเก่าของอ้ายนั่นเด้อ ของอ้ายละเด้อ พอสิเป็นไปได้ลองเบิ่งเบิ่งจักคราว ติบ่น้อติน้องหล้าบ่ละชาย น้องฮักอ้ายพ่อฮ้างเอ๋ยให้เลิกซึม เพราะแล้วให้ลืมแล้วมาเริ่มต้นใหม่ เมียเก่าอ้ายเขาบ่ฮักก็ปล่อยไป ขอซ่อมใจตัวอ้ายอย่าได้กังวล ลูกอ้ายสองคนน้องสิอาสาเลี้ยงซอย <laughs> ผีบ้าจัดทุกเพลง สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ